เบิ่งพี่น้องจ๋า โซบะ ที่เขาไปเฮ็ดเส้นโซบะของญี่ปุ่นนะคะ เส้นโซบะ เบิ่งดูเพิ่นเป็นดอกแล้ว เขาเจ้าก็พร้อมสิเก็บ จักหน่อยนี่จ้ะ เก็บแล้วมันก็ปลูกแนวอื่นได้ปะเนี่ย ญี่ปุ่นนี่ปลูกผักบ่ต้องใส่น้ำได้เด้นี่ อาศัยธรรมชาติฝน เบิ่งค่ะ งามงาม เบิ่งดู พุ้นน่ะ ยายดอกอยากไปนอนกลิ้งของเพิ่นเด้ ออนซอนชาติ เบิ่งทิวทัศน์บ้านนอก มันก็แซ่บของเพิ่นอยู่เด้ แต่ยายดอกบ่ค่อยมัก บ่ค่อยมักเส้น กินได้อยู่จ้ะเส้น นี่ แต่ว่าเขาสินิยมกินหน้าร้อนนี่แหละค่ะ แล้วก็ปีใหม่ว่ากินให้อายุยืนยาวคือหยังนั่นละ ประเพณีเพิ่น ยายดอกก็บ่ค่อยเข้าใจดอก ลูกชายยายดอกมักหลาย พ่อใหญ่บ่กิน แต่น้อยๆ ทุกข์พะนะ กินหลายๆ เบื่อพะนะ โอเคเนาะค่ะ อ้างซ้ำนี่ละ ซ้ำนี่ละ อย่าอ้างโดน งามว่าซั่น พุ้น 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 4-5 โมงแล้วเด้นี่ มาจอบถ่ายของเพิ่นซื่อๆ ล่ะ I love you I love you ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ